อืม
เฮ้ยอีกยี่สิบนาที
<laughs> อ่าเขาดาวที่เขาว่ากัน
ああ、どっちが先にやる？わかった。じゃあ始める。
อ่าฮะ ซัดกับบอสใหญ่ข้ามปีแม่งไปเลยแล้วกัน แก๊สมากอมผู้นี้ มาเลย ไม่กลัวว่ะไอ้น้องมาสิ นี่แน่
ใช่เหรอ
ปังปัง อืม
อีกบหายหายไปไหนนานจัง
กบ อบอบสิบโทเคโรโลหายไปนานมากรับรับได้ไหมต้องรับให้ได้
อืม
สิบโทเคโรโลผู้นี้
บอกว่าจะหายไปแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งที่ว่า คือหลังหลังเข้าเข้าดาวไปแล้ว
อืม
ถ้าเป็นงั้นจริงนี่แย่อยู่นะ โอ้ตกวีไอ้บอสเวน บอสใหญ่อะมึงคิดมึงใหญ่มาจากไหนวะ อืมเจริญ คิดว่าตีกูเจ็บมากก็ลองดูไอ้น้องนี่แน่ กรีดแน่ เจ็บหนัก โอ้เช็ด เอ้าโอเคมีอินเทอร์เน็ตพิทาร์ไอ้น้อง พี่มันตายยากว่ะ ปังปังเล็บแหกไหมยังยังไม่แหก เฟสนี้ยังทำเล็บแหกไม่ได้มั้งเนี่ย โอ้ น่าเฮ้ยหลบได้ว่ะไอ้เหี้ยหลบหลบได้ได้ไงวะ เก่งจัดไอ้น้อง อืมกรีดแน่บอสใหญ่เหรอเก่งทำไหนวะ โอ้กูต้องเคาน์เตอร์สองทีติดไม่งั้นซวย ฮ่าติดชาเลย บอสใหญ่มันไม่กันชาไอ้น้องอุ้ยที่สองร้อยคุยโคตรแรงเลย หน้ามันนิ่มมาก หน้ามันนิ่มไง อุ้ยโคตรแรง ชอบจังเลยวะบอสใหญ่มันนิ่มยังไง ปั๊มกูตายเลย นัดเดียว
ひね、
โดนแค่ฮิตเดียวเท่านั้นท่า
そん。
ท่าระดับโคตรพ่อโคตรแม่ ชุด late game ก็อาจจะตายหาได้ถ้าไม่เก่งพอ โอ้ย ถ้าบอสใหญ่ตายตายก่อน ไอ้นี่ก็ โอเค เขาดาน เอ้า เอ้ายังล้มอยู่อีกเหรอ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เดี๋ยวกูก็ตีมือแตกเลย
お前の要件、今日は珍しく予定がない。
โอเคเฟสสอง ลุย มันจะบ้าแล้ว ตึม ไอเฟสสองแล้วเว้ย มา
一人で勉強する。
ให้สับหน้าซะดีๆ
俺を起こして一緒に勉強させる。
อืม อะไรวะ สี่สิบเอ้ยสิบหกนาที
いいだろう。今日一日。
ดูแซดเลยทำไมทำไมพวกเราเป็นพวกที่รอเขาดาวอย่างสิ้นหวังวะ <laughs> เพราะปีหน้าก็ยังต้องโดนไอ้ไอ้เข็มตอกต่อไป
ใช่
โอ้อยากจะตอบเองอะมันอยากตอกอะไรขนาดนั้นพี่หน้าตอกขนาดนั้นเลยไง
ตัวเล็กก็พอดีคำ
โอ้ย พอดีคำเลยเออ ไอไอเรื่องชุดเมดนี่ยังยังไม่เคลียร์นะมึงอย่า
ใช่ ยัง
แซด ไปดูด้วยว่าเขามันจะอวยพรว่าอะไร <laughs> อวยพรว่าชุดเมดครับ บึ้ม มีการดูด วากแล้วอ้าว
อีกสิบห้านาทีนะคะ
โอเค สิบห้านาที ยืนถ่ายรูปชิวๆยังได้เลยนะมันทัน โอเค ต่อไปก็เข้าสู่เฟสที่น่าเบื่อที่สุดของไอ้ตัวนี้แล้ว เอ่อ กดไหนเรียงวะ โอเค กดนี้ ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เกม <laughs> มีมินิเกมด้วยเออ ปัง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  ตอนสมัยก่อนที่มันยังไม่อัพแพทให้มัน พา เอ็น พี ซี มาช่วยตีได้นี่แม่ง ลำบากใช่ไหม ทันไหมวะ ไม่ทัน โอเคไม่ทันออก เลือดเหลืออยู่ก็ต้อยเดียว บึ้ม อืม แล้วทำไมหมาหมามันอึดจังวะ เฮ้ยหมามันไม่ตายด้วยวะ หมามันโดนอันติบอสใหญ่มึงยังไม่เป็นไรเลยเฮ้ยมึงเก่งยังวะ เก่งเกิน เล็บแตก สับกะโหลกต่อเลย
อีกสิบสี่นาที
ยังดูแบบจดจ่อมากเลยเรื่องเขาดาวเลย พร้อมจะพร้อมหมด
ใช่ค่ะเพราะผมแข่งกันนับเวลากับเพื่อนอยู่
พร้อมพร้อมจะอวยพรปีใหม่
ด้วยการตอกเสียจ้ะ
โอ้ยอยากจะต่อกูอีกเออต่อเสียยกข้ามปี แค่คิดก็สยองแล้ว ทำไมทำไมก็เป็นเรื่องต่อกูอีกแล้ว เสียเจ้าเขาหน้าต่อขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ตัวเล็กน่ารัก
ตัวเล็กน่ารัก ตัวเล็กเลยก็คนมันเตี้ยทำไงได้โอ้อะไรวะ ถ้าไม่ติดว่าเตี้ยนะ เฮ้อ
อืม
ก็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 เหมือนเดิมอยู่ดี ก็ยังเตี้ยต่อไป บึ้ม มันจะเล่นท่าใหญ่ปะวะ <laughs> กูไม่น่าทักเรื่องว่ามันจะเล่นอันมันจะเล่นท่าใหญ่เลยเว้ยโอ้ยวิ่งแล้วอืม มันวิ่งสองทีปะวะ อืม หรือว่าสาม โอ้เฮียสามที โอ้ไม่สองเลยวะ แปะแปะ ตีมือเลยเดี๋ยวกูตีเล็บแตกเลยเฮียนี่ ก็ยังไม่แตก มาดิ ตบมา มึงตบแบบเน้นมากเลยวะ อุ้ยมันตบแบบ เน้นยิบหาย อืมบึ้มยังเสือกอึดไม่ยอมตาย เสียจ็อบเองครับอึดถึกทนครับตายยากครับตายยากตายเย็นครับ อึดกว่าอะไรเลยวะ อึดถึกทน เป็น hunter ที่สามารถซัดกับบอสใหญ่ได้แบบชิวๆครับ เน้นเน้นปักหลักเหรอพี่ เน้นปักหลัก <laughs> เขาหัก เอาเอาเอามืนด้วยเออ เออเจริญ อืมเอาแล้วข้างนอกเขาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วข้างนอกเริ่มเอาแล้วเริ่ม
อืมยังไงมามาเลย
<laughs> เริ่มอยากจุด <laughs> เริ่มร้องไม่ไหวแล้วเว้ยเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเที่ยงคืน ตำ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 โอ้ตบกูอื้อหือ ไม่ไม่เจ็บอะเอาเดบอสใหญ่อะเก่งได้แค่เนี้ยมึงอะ เจ็บไปแค่เนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนไม่กล้าพูดประโยคแบบนี้หรอก
お前の一貫した無情さは
ตูมตามเหลือเกิน
逆に安心する。
ชอบอย่างเลยว่าไอ้มอนประเภทที่มันตูมตามเนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยจิ้มเล็บเลย แต่ไม่ค่อยได้ตัดหางเลยว่ะตัวนี้ ไม่ค่อยได้ล้อมันหางกุด ตายเลย โอเค เรียบร้อย นิ่งเลย เราไปแล่หัว
ตอนนี้ผมกำลังจับเวลานับกับเพื่อนอยู่อีกสิบนาที
สิบนาทีแถวนั้น
ใช่ใช่ใช่
ก็จะได้ต่อสิจะไม่ใช่
ถูกต้มถูกต้มแล้วครับ
Happy Old Year
Happy Old Year นะคะ Happy Old Year
สวัสดีปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
ตอนรับปี ปีกระปอมเออไม่ใช่
ต้อนรับ ปีใหม่
เดี๋ยวเวลาที่เหลืออีกประมาณสิบนาทีก็คือได้เวลาถ่ายรูปในมอนฮันเล่น
<laughs> ส่งกาซายสักโล ออกมาเถอะอย่างน้อยก็ยังดีนะออกข้ามปีใหม่ออกข้ามปีอะ ไม่ออกอะพวกแกนี่ก็เล่นตัวกันจังฉันหน่อยมากนะ
<laughs>
หน่อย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 
今お前が触れた。
ลายแรง ได้เวลา
แปดนาที
แปดนาทีสุดท้ายนี้ถ่ายรูปในมันทันเล่นดีกว่า อย่างกับคนว่าง
ผมจะพิมพ์สามแอปภาย ภายในหนึ่งนาทีคิดว่าจะทันปะ
ต้องทันดิ
สิบเก้า
เปียโน เปียโนไฟฟ้า คีย์บอร์ด แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
แตกต่างกันอย่างนั้นแหละ
จุดเด่นของเปียโนนะคะ ก็คือเสียงแบบธรรมชาติค่ะ น้ำหนักดังเบาได้ตามแรงกดของ
Let's create a Twilight redesign. New Year themed. First, let's give her a hair.
โอ้โหจุดกันแบบมาราธอนแล้วเกิน
เขาว่างเปล่า
ว่าเงินไงวะ
นั่นสิ
จุดพลุกันแบบเหมือนยิงปืนกันเลย อีกหกนาทีนะคะ
หกนาทีบรรลุธรรมแน่นอนเลย <laughs> หกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยหกนาทีบรรลุธรรม เอาแล้ว ข้างนอกเริ่มจุดแล้ว
อื้อหือมันจุดมาราธอนมากเลยเสียเจอ
อืม
โคตรแย่
ห้านาทีสุดท้ายเนี่ย ความมันบังเกิด
โอ้โหจุดโคตร อุ้ยจุดหลายที่เลยอ่ะ เฮ้ยมันจุดตรงมุมที่ผมเห็นแล้ว มันจุดตรงมุมที่ผมเห็นด้วย
<laughs> จุดมัน <laughs> กูว่างมากเลยว่า อืมเหมือนเหมือนเหมือนไม่อยากดูอะครับ ใช่กูกูไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่
จุดแป๊บเดียวเองอะ
นั่นสินะ ไม่เดี๋ยวมึงคอยดูตอนเที่ยงคืน แค่นี้พวกกูก็เน่าแล้วเนี่ย
ห้าอ๋อมีนี่สี่แล้ว จุดพลุกันมาราธอนเหลือเกิน
อืม เอาแล้วข้างนอกเริ่มจุดแล้ว
อีกสี่นาที
ไม่สามนาทีสุดท้ายสามนาทีบรรลุธรรมนั่นแหละ
โหมันจุดกันจุดกันไม่เกรงไม่เกรงใจคนจะนอน
อืม สักพักพวกมึงเลิกจุดดิคนจะหลับจะนอน โอมานะสองพันยี่สิบสี่สุดที่รักหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร สุดท้ายเดี๋ยวสองพันยี่สิบสี่ก็จะเป็น สองพันยี่สิบสองเวอร์ชันซีซั่นซีซั่นสองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว สองพันยี่สิบห้าคือซีซั่นซีซั่นสาม คือซีซั่นหนึ่งมีประมาณสามร้อยกว่าตอนอะไรเงี้ยสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบกว่าตอนอะไรเงี้ย ตลกเหรอ
อีกสองนาทีโอ้โหมันนอนแบบมาราธอนฮัลโหลมึงยิงกันหรือมึงจุดพลุ
เออเหมือนยิงกันเลยอะถ้าติดเหลืองเพราะว่า YouTube บอกว่าอืมเหมือนยิงกันจังเลยนะ
เพื่อนยิงกัน
สรุปมันยิงกันจริงนี่กูได้ขำนะ
มันจุดมันจุดกันทุกจุดมันจุดกันทุกมุมเลย
โอ้ยนาทีเดียวนาทีสุดท้ายแล้วไอ้น้อง
โหข้างบ้านบ่นด้วยนะว่าจะนอน
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแม่งเริ่มแล้วลูกซองแล้วอันเนี้ยลูกซอง
โอ้อีกหนึ่งนาที
ใช่โอ้ยมันโอ้ยไม่ไม่มันเอาแล้ว
มันคือมันจุดกันแบบไม่เกรงใจ
โอ้
เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยบ้ามันยิงกันปะเนี่ยโอ้ยมันเอาแล้วโอ้มันจะแล้ว
โหจริงๆป้าข้างบ้านบ่นเลยนะว่าโอ้จุดจุดได้แล้วกูจะนอน
มึง อืมโอ้ย Happy New Year
Happy New Year ขอให้ปีหน้าสุ่มได้ทอง และไม่หลุดเรท และได้ถ่ายรูปกับจับเสี่ยจ๊อบใส่ชุดเมด
สาธุโอ้ยแม่งจุดไม่เลิก
เสียจ็อบ
อ๋อ
เสียจ็อบดูนี่นะ
อะไร
นี่นะ
อะไร
โคตรสวยอ่ะโอ้โหแต่กูแสบแสบตา
โอ้ตาเรียบร้อยกล้องอ้าวเรียบร้อย
โคตรแสบตา
ตาบอดไปแล้วตากูบอดตากูบอดหูกูก็ดับจุดมันเข้าไปเอออ่าเริ่มรำคาญแล้วเออกูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
โคตรแสบตาเลยอ่ะ
ว้าเริ่มรำคาญแล้วจุดอะไรเยอะแยะเออยังยังยังไม่เลยอีกอื้อหือแมวกูตายยังไง <laughs> นี่ไงกูเริ่มโดนเรียกแล้ว <laughs> ฮ่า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 ขอให้ขอให้ช่องของชุมนุมมีคอนเทนต์ลง <laughs> แค่นั้นแหละจะทำอะไรก็ทำปีนะเพราะยังไงมันก็ยังเป็นสองพันยี่สิบสองเวอร์ชันซีซั่นสามจะกี่ปีกี่ปีทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมโดยเฉพาะพระอาทิตย์ขึ้นทางเดิม
สวัสดีฮะ
เฮ้ย ทำไมมาแบบนี้
ไหนแถวบ้านกูจุดพลุกันหนักมากเลย
สวัสดีค่ะพี่ปิมรปัต
ไม่อยู่ละ